Vios ปี 19 คุณผู้ชมไมล์ 82,000 นะฮะคันนี้ผ่อนอยู่ 5,700 เหมือนกันนะครับโอ้โหบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนี่นะครับ Vios ตัวคุ้มนะฮะ 1.5 Entry ปี 19 ไมล์ 84,000 ผ่อนอยู่ 5,700 Yaris ปี 22 ไมล์ 20,000 ก็มีคุณผู้ชมโอ้โหคลิปนี้ผมบอกเลยใครอย่าพลาดเด็ดขาดเลยคุ้มๆมีแต่รถสวยๆเนี่ย 439,000 นะคันนี้ปี 22 ไมล์ 20,000 ใครที่กำลังหารถยนต์มือ 2 ไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับ Toyota Vios Yaris นะ Altis นะครับบอกได้เลยว่าดูคลิปนี้นะได้รถไปใช้แน่นอนนะครับอย่าพลาดเลยสวยๆทุกคันแจ้งราคาแจ้งเรทผ่อนทุกคันนะครับสำหรับคลิปนี้ใครสนใจห้ามพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะฮะพี่ๆที่สนใจรถยนต์มือสองทุกๆคนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กันกับผมนะฮะบิววีออสมือสองนะครับ แล้วพบกันกับผมบิวเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมพานะครับคุณผู้ชมมาดูโกดังที่ 3 ของบริษัทเพชรยนต์นะครับ พามาดู Vios พามาดู Yaris นะฮะมี Altis มีรุ่นอื่นๆด้วยนะครับ อัปเดต Stock กันนิดนึงนะสำหรับคลิปนี้นะครับ มาดูกันว่า โกดังเก็บรถที่ 3 ของบริษัทเพชรยนต์เนี่ยมีรถอะไรจอดอยู่ขายอยู่บ้างนะครับ เดี๋ยวจะพยายามไล่เรียงแต่ขอเน้นนะฮะตามคอนเซปต์ช่องเนาะ ผมขออนุญาตเน้นไปในทางของ Vios Yaris นะครับเป็นรถในกลุ่มเล็กๆนะฮะแต่ผ่านคันไหนเนี่ยผมก็จะพยายามให้ดูในเรื่องของราคาแล้วก็ rate ผ่อนทุกๆคันละกัน อย่างเช่นคันนู้นเนี่ยเดี๋ยวเดินไปถึงก็ไปโฉบให้นิดนึงนะฮะ Altis นะครับเพราะว่าลูกค้าบางคนผมเข้าใจว่ากำลังตัดสินใจระหว่าง Vios หรือว่า Altis ดีนะครับยังไงก็คลิปนี้เดี๋ยวพยายามเล่า ให้ฟังทุกๆอย่างแล้วกันนะครับเดินชมดูรถไปพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวเริ่มเลยแล้วกันจะได้ไม่เสียเวลานะครับออกรถได้ทุกอาชีพนะครับใครดูผ่านคลิปนี้นะฮะสนใจคันไหนเนี่ยแคปหน้าจอมายกตัวอย่างเช่นคันนี้นะ Vios Gen 2 นะครับโฉมบ้านๆที่เขาเรียกกันว่าเห็บหมานะครับมีเหมือนกันนะยังไม่หมดไปนะครับยังมีขายอยู่นะทะเบียนตามนี้เลย 4163 นะครับ ใครสนใจคันไหนเนี่ยแคปหน้าจอตรงนี้เลยปุ๊บแชทเข้ามาถามผมได้นะครับเบอร์โทรผมแจ้งไว้ให้หน้าคลิปแล้ว 0855366287 บิวเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการนะฮะเบอร์โทรผม add ไลน์ได้นะครับเป็นเบอร์ส่วนตัวเป็นไลน์ส่วนตัวเลยคุยกับผมโดยตรงนะครับไม่ได้ผ่านแอดมินไม่ได้ผ่านอะไรทั้งอย่างทั้งหลายแหล่นะครับคุยกับผมดีลกันโดยตรงเลยนะครับสนใจคันไหนแคปทะเบียนมานะครับมาเริ่มที่คันแรกกันก่อนนะครับต่างจังหวัดออกได้นะฮะมีบริการฝากเซ็นให้ถึงที่นะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ได้ทุกคันเลยนะครับในที่นี้เครดิตดีฟรีดาวน์ได้หมดเลยนะครับต่อให้ไม่มีเครดิตนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นรถแบรนด์หลักนะอย่างเช่น Vios ปีใหม่ๆอย่างคันนี้นะตัว high ตัวท็อปสุดปี 19 ไม่ต้องมีเครดิตก็ฟรีดาวน์ได้นะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทเดียวได้เหมือนกันนะฮะก็ขึ้นอยู่กับอาชีพอีกทีนึงเดี๋ยวว่ากันสนใจคันไหนแคปหน้าจอมาแล้วถามเข้ามานะครับเริ่มที่คันแรกก่อนนะจะได้ไม่เสียเวลาไปเลยดีกว่าเดี๋ยวไล่แถวนี้ให้หมดก่อนนะครับมีหลายคันที่น่าสนใจคันนี้ก่อนเอาใจสำหรับงบน้อยนะครับหรือว่าต้องการประหยัดตังค์นะครับคันนี้ Gen 2 ปี 12 นะฮะ 1.5 รุ่น E นะครับก็ใส่แม็กมาให้เรียบร้อยแล้วเป็นขอบ 17 ด้วยนะครับแต่ผมมองว่า รถมันยังสูงอยู่เนาะถ้าจะใส่แม็กแบบนี้นะครับถ้าเอาลงมาสัก 2 นิ้วหล่อเลยคันนี้สเกิร์ตมีให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ 239,000 นะครับไม่แพงนะฮะรถในกลุ่มราคา 239,000 นะซื้อสดเอาราคานี้ไปได้เลยผมจัดให้นะครับจริงๆมี VAT นะผมบอกก่อนซื้อสดนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครมาสนใจคันนี้เดี๋ยวผมเอาราคานี้ไปให้ได้เลยนะครับเลขไมล์อยู่ที่ 115,000 โลนะถือว่าไม่เยอะสำหรับรถที่ผ่านมาแล้ว 12 ปีนะครับสำหรับ Vios โฉม Gen 2 ตรงนี้นะครับ 12 ปีแล้วนะอยู่คู่คนไทยมาทุกวันนี้คนขับกันเกลื่อนเลยเซลล์บางคนยังขับ Gen 2 อยู่เลยนะครับเพราะว่ามันทนนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ตอบโจทย์นะครับ 239,000 ผ่อนเหรอก็ขึ้นอยู่กับอาชีพนะคันนี้ผมไม่มั่นใจเลยผ่อนเท่าไหร่แต่อยู่ประมาณ 4,000 ปลายๆ 5,000 ต้นๆประมาณนี้ก็ถือว่าไม่แรงนะครับเงินเดือนหมื่นกว่าบาทออกรถได้นะครับแต่ผมก็มองว่าจะออกรถทั้งทีนะครับอยากได้เงินเดือน 15,000 ขึ้นไปมากกว่าเนาะเพราะว่าอย่างสมมุติว่าเราเงินเดือนหมื่นเดียวอะผ่อนรถ 5,000 น่ะ 5,000 เหลืออีกแค่ 5,000 น่ะแล้วเราจะเอาอะไรกินนะผมพูดตามตรงนะครับถ้าเกิดว่าดูที่กำลังเราดีกว่าเนาะเราไหวเนาะไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่า เราผ่อนช้าผ่อนเลทผ่อนอะไรอีกลำบากเราอีกเนาะการใช้ชีวิตนะครับตรงนี้ก็แนะนำนะฮะอยากให้แบบว่าซื้อรถไปแล้วสบายใจด้วยไม่เหนื่อยกันนะครับมาดูคันที่2นะฮะ Vios รุ่น High ครับหายากนะครับโฉมนี้นะครับ Gen 3 โฉมสุดท้ายแล้วและเป็นตัวท็อปสุดหายากมากล้อแม็กขอบ 16 ลายใบพัดนะฮะสวยๆเลยมือเปิดเป็นโครเมียมไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับนี่รูปโฉมนะหล่อจัดภายในเนี่ยผมอาจจะไม่ได้เปิดให้ดูทุกคันนะครับเพราะว่ารถมันล็อกอยู่ซะส่วนใหญ่นะครับที่โกดังนะฮะก็อัปเดตให้ดูในเรื่องของราคาแล้วกันคันนี้ 399,000 เลขไมล์ประมาณ 90,000 กว่าๆนะครับถือว่าไม่แพงแล้วก็เลขไมล์ได้เลขไมล์น้อยไปด้วยได้รถปี 19 ไปขับนะครับเรทผ่อนอยู่ที่ 6,780 บาทนะครับสำหรับ Vios รุ่น High นะฮะก็ถือว่าเดิมๆไปเลยคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 102,000 โลนะขออภัยไม่ใช่ 90,000 นะครับคันนี้เลขไมล์ 102,000 โลก็ถือว่าน้อยอยู่ดีนะครับเป็นปี 19 นะครับเฉลี่ยการใช้งานเนี่ย 20,000 โลต่อปีนะมาตรฐานเขาเรียกว่ามาตรฐานสากลเลย 20,000 โลต่อปีสากลเนี่ยบอกว่าได้ถึง 30,000 โลต่อปีเลยสำหรับการใช้งานอายุรถนะครับต่อ 1 ปีถ้าไม่เกิน 30,000 โลตีว่าเป็นรถเกรด A นะครับตรงนี้ก็แจ้งไว้ให้ทราบด้วยนะครับได้ดอกเบี้ยพิเศษ 2.9% ด้วยขยับมาด้านนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คุ้มเหมือนกัน Vios นะครับทะเบียน 4990 ทะเบียนสวยด้วยสำหรับใครที่มองว่าเน้นใช้งานจริงๆเลยนะครับไม่ได้ต้องการแบบว่าออปชั่นฟังก์ชันอะไรเยอะแยะคันนี้ตอบโจทย์นะครับเป็น Vios 1.5 Entry นะครับปี 2019 ได้รถปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆไปใช้นะครับคันนี้ไมล์อยู่ที่ 114,000 โลนะครับกับราคาที่ขายอยู่เพียง 339,000 เป็นตัวเริ่มต้นนะเป็นตัวเริ่มต้นเทียบกันตัวไม่เริ่มต้นอันนี้คือท็อปสุดด้านขวานะครับ 399,000 อันเนี้ย 339,000 ต่างกัน 60,000 ถ้าใครอยากประหยัดเน้นการใช้งานอย่างเดียวนะครับไม่ได้เน้นว่าต้องมีจอทัชสกรีนมาให้ไม่ได้เน้นต้องมีกล้องหลังนะครับเรามั่นใจในการขับขี่ของเราอยู่แล้วเพราะว่าเครื่องยนต์เนี่ยสองคันนี้ไม่ว่าจะท็อปหรือว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะครับช่วงล่างตัวเดียวกันนะฮะก็ต่างกันที่ดิสเบรกถ้าเกิดเป็นตัวท็อปจะมีดิสเบรก4ล้อฝั่งนี้ดิสเบรกคู่หน้าหลังเป็นดรัมเบรกนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ขับไวมากแบบโห104 105นะครับ ก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องใช้อะไรมากมาย เพราะเบรกเป็น ABS หมดแล้วนะครับ รถสมัยนี้เป็นเบรก ABS มี traction control การลื่นการถลายให้นะครับสำหรับรุ่น Entry ที่เป็นตัวเริ่มต้น มันจะแตกต่างกันที่ดีไซน์ เห็นไหมด้านหน้ามันอาจจะสวยไม่เท่ากัน แต่เราเน้นในเรื่องของความประหยัด เน้นใช้งานขับรถให้มันแดดคุ้มฟ้าคุ้มฝน รถทำมาหากินได้เลย คันนี้ผ่อนอยู่ที่ 5,700 rate ผ่อนถูกๆนะครับสำหรับอาชีพพนักงานบริษัทรับเงินผ่านบัญชี รัฐวิสาหกิจนะครับได้ rate ดอกเบี้ย 2.9% 4 ปีไปใช้นะครับ คันนี้ผ่อนอยู่ที่ 5,700 กว่าบาทเท่านั้น 5,760 อ่ะ ประมาณนี้ไม่แพงนะครับ ขยับมาด้านนี้ Vios เหมือนกัน ทะเบียน 7958 เป็น Vios 1.5 รุ่น High นะครับ ปี 19 นะครับ เป็นตัวท็อปเหมือนกัน เป็นตัวท็อป เป็นตัวเดียวกันกับตัวนี้ โฉมเดียวกันปีเดียวกันต่างกันที่เลขไมล์เดี๋ยวมาดูกันว่าคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่ ทะเบียน 7958 เดี๋ยวผมขออนุญาตดูข้อมูลนิดนึง มันเป็นรถเข้าใหม่นะคุณผู้ชม รถเข้าใหม่มันจะไม่มีใบสคบหน้าคลิปนะอ่ะคันนี้ถูกเลย ถูกที่สุดนะครับ เป็นรุ่นท็อปที่ถูกที่สุดในบริษัทเพชรยนต์นะครับ อ๋อจริงๆมีอีกคันหนึ่งขออภัย มีอีกคันหนึ่งที่เข้ามาใหม่ เดี๋ยวผมอัปเดตให้ดูอีกทีแล้วกัน อันนั้นถูกกว่านี้อีก คันนี้นะครับ ทะเบียนตามนี้ 75ขออภัย 7958 นะครับ ราคาอยู่ที่ 389,000 บาทนะครับ มันจะมีอีกคันหนึ่ง379,000 แต่ไมล์มันเยอะกว่านี้ คันนั้นไมล์ประมาณ140,000กลางๆนะครับ145,000 144,000ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ราคามันก็เลยถูกนะ คันนั้นจะผ่อนอยู่ประมาณ 6,500นะครับ คันนี้ 389,000 เลขไมล์อยู่ที่ 128,000 โล ได้เป็นรถสีบรอนซ์เงิน ได้เป็นตัวท็อปไปขับนะครับ รถ 5 ปีไมล์120,000ไม่จัดว่าเยอะ อยู่ในกลุ่มที่แบบว่ากลางๆนะครับ ไม่ได้น้อยแล้วก็ไม่ได้เยอะ ใช้งานได้ เพราะว่า Vios โคตรทนนะครับ ศูนย์นะ อู่หรือศูนย์นะครับ ซ่อมเป็นทุกอู่แน่นอน ตรงนี้สบายใจนะครับ แล้วรถมันไม่ค่อยจุกจิกนะครับ ก็ได้รุ่นท็อปไปขับเลย ผ่อนอยู่ที่ 6,600 คันนี้ อ่ะ ไปต่อนะครับ ไม่ช้านะรถมีอีกหลายคัน ด้านหลังคันนี้นะครับ Vios รุ่น High เหมือนกัน นี่ดูล้อแม็ก เห็นล้อแม็กนี่รู้เลยนะครับ รุ่น High ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ทะเบียนตามนี้ 6860 ทะเบียนสวยด้วยนะครับ ใครที่เป็นสายมูมาเลยทะเบียนนี้นะครับ ราคานะครับ คันนี้ผมรีวิวลงช่องไปแล้ว ลงแยกเดี่ยวไปเลยสำหรับคันนี้นะ ลงแยกเดี่ยวๆไปเลย เป็นคลิปรีวิวละเอียดละเอียดนะครับ ไปสามารถดูได้ในช่องผมนะครับ กดติดตามนะครับ แล้วก็กดเลื่อนที่ไปวิดีโอนะฮะไปดูในช่องนะครับ แยกเดี่ยวไว้ให้แล้ว 900,000 ขออภัย 399,000 ไมล์93,000 โลอ่ะอยากได้รุ่นท็อปไมล์หลักหมื่นไหมครับ ได้ครับ คันนี้รุ่นท็อปไมล์93,000 โล ไม่ได้มีแค่ไมล์แสนไมล์90,000 ก็มีนะครับ รถทุกคันเป็นรถหน่วยงานนะ Vios ของผมนะครับ รถหน่วยงานปลดประจำการมานะครับ ก็คือข้อดีเข้าศูนย์ทุกระยะตั้งแต่หมื่นโลแรก ประวัติศูนย์นะครับ มีให้ดูนะครับ ตรงนี้ก็คือสบายใจได้ การันตีในเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ นะฮะ เจอซื้อคือ100%นะครับ ผ่อนอยู่ที่ 6,760 บาทนะครับ ราคา 399,000 ดูด้านหลัง นี่ สวยๆ คิ้วฝากระโปรงโครเมียมมีเซ็นเซอร์ให้เรียบร้อยแล้ว มีกล้องถอยให้เรียบร้อยแล้ว ถัดมาหลายคนมองแน่นอนคันนี้นะครับ รุ่นยอดฮิตยอดนิยมและหลุดจองมาด้วยนะฮะ หลุดจองผมเอง ลูกค้าไปต่อไม่ได้นะคันนี้ หลุดจองผมมาเอง Yaris ครับ Yaris แฮชแบ็ก5ประตูนะครับ พาเดินดูรอบคันก่อนนะครับ สีเทาดำเป็นสีที่หายากด้วยสำหรับ Yaris นะฮะ ราคาอยู่ที่3ขออภัย 9,000 นี่ดูชุดสเกิร์ตด้านหลังนะครับปี 22 นะฮะจะได้สเกิร์ตด้านหลังแบบนี้หล่อๆไปแล้วนะครับไฟท้ายจะเป็น LED แบบ Line Guiding ทะเบียน 6601 อยุธยานะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนไปกรุงเทพให้นะครับรถทุกคันของเพชรยนต์นะครับเราซื้อสดเข้ามานะ บริษัทเรานะครับคุณวชิระณรงค์เพชรนะครับบอสผมเองนะครับจะซื้อสดไม่มีเครดิตเอารถออกมาขายก่อนไม่มีนะครับซื้อสดทุกคันเพราะฉะนั้นรถทุกคันจะเป็นชื่อเพชรยนต์ก่อนและมันจะเปลี่ยนเป็นทะเบียนกรุงเทพและเลขทะเบียนเนี่ยมันจะ run ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ 439,000 คันนี้ไมล์อยู่ที่ 22,000 โลคุณผู้ชม 439,000 เอาไปผ่อนอยู่ประมาณ 7,500 นะครับถูกๆเลยนะครับเราได้รถปีใหม่ๆไม่น้อยๆปี 2021 ตัวสปอร์ตตัวรองท็อปมีจอ touch screen ให้เรียบร้อยไฟหน้าเป็น Full LED แบบนี้โคตรหล่อนะครับวัยรุ่นชอบเยอะนะครับช่วงนี้ผมเอาไปลง TikTok เนาะ โหยพูดไปจะโดนแบนไหมเนี่ย <laughs> ลง YouTube แล้วไปพูดถึงสื่ออื่นเดี๋ยวโดนแบนอีกนะฮะถือว่าลบๆไปแล้วกันเมื่อกี้นี้นะครับก็เอาไปลงสื่ออื่นไปนะฮะคือสนใจมากสำหรับ ผู้หญิงนะครับชอบขับรถเล็กๆกระทัดรัดไปเขาเรียกว่าขับในเมืองสบายขับสะดวกนะครับติดต่อเข้ามาเยอะเลยนะครับก็มีจองไปแล้วรอบนึงจัดไฟแนนซ์แล้วทีนี้มันไม่ผ่านนะครับก็เลยหลุดจองมาดูราคากันอีกรอบนึง 439,000 ปี 22 ฮะ 1.2 สปอร์ตไมล์อยู่ที่ 22,000 โล พวกนี้เป็นเบาะหนังหมดแล้วนะ Vios รุ่น High เนี่ยเบาะหนังสีดำแดงหมดแล้วนะครับ ลองดูข้อมูลก่อนนะ Vios 1.5 รุ่น High เนี่ยเบาะหนังหมดเลย เบาะอันนี้เป็นเบาะผ้าตัวเริ่มต้นนะครับ อันนี้เป็นเบาะหนังนะฮะตัวเริ่มต้นเป็นเบาะหนังเป็นเบาะผ้านะครับตัวท็อปตัวรองท็อปจะเป็นเบาะหนังหมดแล้วนะครับ อันนี้ Altis นะดูราคานิดนึงมีใบราคาไหม Altis นะครับไมล์111,000 โลนะครับ Altis 1.6 รุ่น G 439,000 ผ่อนอยู่ประมาณ 7,500 นะครับ Altis ผมขอดูไม่เยอะแล้วกันจะพาไปดู Vios Yaris นะครับสำหรับคลิปนี้ ข้างหลังก็เป็น Altis นะครับดู นะไมล์อยู่ที่ 135,000 โลนะครับราคา 49,000 บาทผ่อนอยู่ประมาณ 49,000 นี่ผ่อนถูกนะผ่อนอยู่ 6,900 นะครับทะเบียนตามนี้ 4104 อ่ะเผื่อใครอยากได้ Altis ไปขับไมล์130,000ได้รถ C segment รถขนาดใหญ่ไปขับนะฮะก็ผ่อนอยู่ที่ 6,900 คนนี้ไม่แรงนะครับนี่สี navy blue นะครับ 419,000 สี navy blue หายากไมล์115,000 โล Altis 1.6 รุ่น G เหมือนกันปี 18 นะครับ 119,000 ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 7,100 7,200 นะครับทะเบียนตามนี้ 6576 นะครับผ่อน 7,200 Altis สี navy blue ทางนู้น Accord มีเหมือนกันนะ ใครบอกไม่มี Honda เพชรยนต์นะครับ นี่ Accord มาแล้วนะฮะปี 17.18 นะครับนี่ 2.0 EL นะครับเป็นตัว เขาเรียกว่าเป็นตัวรองท็อปนะ EL นะฮะ Accord 2.0 EL 599,000 นะครับปี 17.18 นะคันนี้สีขาวมุกไมล์150,000นะครับก็ถือว่าไมล์กลางๆเลย อันนี้แล้วแต่นะครับผมไม่พูดถึงแล้วกันนะครับแต่ว่า Accord มันสวย และในราคา 599,000 ได้ Accord โฉมนี้ไปขับก็ถือว่าไม่แย่ นะครับโอเคเลย นี่เป็นอีกหนึ่งคัน Vios ขยับมาด้านนี้ สำหรับคนที่งบน้อยนะครับอยากผ่อนถูกๆ ผ่อน 5,700 นะนี่ทะเบียนตามนี้ 4423 Vios 1.5 Entry ปี 19 ปกติตัว Entry นะคุณผู้ชมทุกคันเลยนะ มันจะเป็นล้อกระทะนะครับ เพชรยนต์เราเปลี่ยนเป็นล้อแม็กให้เรียบร้อยนะครับ เอาล้อแม็กรุ่นมิดตัวรองท็อปไปใช้นะครับ ยางมิชลินนะครับ นี่สวยๆ แบบนี้นะครับ รถคันนี้ไมล์น้อยด้วยนะใครอยากได้ไปขับไปวิ่ง Grab ไปให้ลูกขับไปทำงาน ให้ลูกขับไปมหาลัยได้หมดเลยนะครับซื้อไปได้ 339,000 ไมล์อยู่ที่ 84,000 ไมล์น้อยด้วยได้ครับคันนี้ถ้าถามกันนะถ้าเกิดว่าคันนี้คุ้มกว่า คันนี้คุ้มกว่าคันนี้ นี่ คันนี้รุ่นเดียวกันโฉมเดียวกันนะครับล้อแม็กเปลี่ยนมาให้แล้วเหมือนกันยางเป็นมิชลินเหมือนกันนะครับแต่ไมล์อยู่ที่ 114,000 โลนะครับราคาเท่ากันเลยถ้างั้นไปเอาคันนู้นก่อนไมล์ 84,000 โอเคไหมนะครับพูดกันแบบนี้เลยในคลิปเคลียร์ไปคันนี้ไมล์เยอะคันนู้นก็ยังไม่ติดจองถ้างั้นไปจองคันนู้นก่อนใครสนใจที่เป็น Vios ไมล์หลักหมื่นผ่อนอยู่ 5,700 ไปเอาคันนู้นก่อนได้เลยขยับมาฝั่งนี้ Altis นะครับคันนี้ไม่มีใบผมขอข้ามแล้วกันทะเบียน 3346 นะครับเบาะยังไม่ได้ปรับสปาอยู่อุ้ยคันนี้เป็นรุ่นท็อปด้วยคุณผู้ชมนะฮะน่าจะเป็นรุ่น V นะเผื่อใครสนใจนะฮะทะเบียน 3346 นะครับถ้าเกิดใครสนใจ Altis ตัวท็อปสุดก็ทักมานะครับดูไม่ผิดน่าจะเป็นรุ่น V ภายในเป็นสีดำนี่ นะครับภายในเป็นสีดำแบบนี้มีจอทัชสกรีนให้เห็นไหม เดี๋ยวดูด้านหลัง รุ่น V จริงๆด้วยเห็นไหมดูรถปุ๊บรู้เลยรุ่น V นะครับนี่ Altis รุ่น V มีเหมือนกันตัวท็อปสุด Altis ด้านหลังนะครับทะเบียน 5841 นะครับคันนี้เป็นอะไรเอ่ย 429,000 ไมล์ 84,000 429,000 ได้ไมล์หลักหมื่นไปใช้มีให้ชมเหมือนกันสำหรับ Altis 1.6 รุ่น G ปี 18 นะครับ 429,000 ก็ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณสัก6 7,300 7,400 ประมาณนี้นะครับด้านหลังฮะ Vios 7136 นะฮะไฟหน้าแบบนี้นะครับจะหนีใครไปไม่ได้แล้วล้อแม็กนะฮะ 1.5 รุ่นมิดครับคุณผู้ชมนะครับหรือว่าอาจจะเป็นรุ่น G ก็ได้เดี๋ยวขอดูก่อน เป็นรุ่นมิดฮะ 359,000 คุณผู้ชมถูกด้วยคันนี้นะครับแต่ว่าไมล์ 140,000 นะก็อยู่ในกลุ่มที่ว่ากลางๆค่อนจะเกือบสูงแล้วนะครับแต่ยังไม่เกิน 150,000 ถือว่าโอเคใช้งานได้เบาะเป็นหนังเรียบร้อย 359,000 ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 นะครับฟรีดาวน์ผ่อน 6,000 คันนี้ได้รุ่นมิดตัวรองท็อปไปขับปี 19 นะครับไมล์ 140,000 รับได้มานะครับไม่ว่ากันนะครับขยับมาด้านนี้เอาติดข้ามเลยแล้วกันนะครับขอไป Vios ดีกว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนี่ก็14 นาทีแล้วนะครับใครที่กำลังดูอยู่เดี๋ยวด้านหลังมีให้ดูอีกหลายคันเลย Vios นะครับนี่สีขาวนะครับทะเบียน 2969 นะครับคันนี้เป็น Vios 1.5 รุ่น E นะครับเห็นด้านหน้านี่รู้เลยนะครับเป็นรุ่น E นะ 329,000 คุณผู้ชมคันนี้เป็นปี 17 นะครับเคยรีวิวมาแล้วจำได้นะครับปี 17 329,000 ฟรีดาวก็ผ่อนอยู่ประมาณสัก 5,000 ไปปลาย 6,000 นี่แหละประมาณ 5,700 5,800 อยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับ Vios รุ่น E สีขาวๆแบบนี้มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ 2 จุดเรียบร้อยนะครับขยับไปด้านนู้นนี่ Vios เหมือนกันทะเบียน 5420 นะครับเดี๋ยวขอดูข้อมูลนิดนึงเป็นรุ่นมิดนะ เดี๋ยวขอดูข้อมูลขึ้นนิดนึงคุณผู้ชม 5420 นะจำไม่ได้เลยคันนี้ไม่คุ้นตาเลยเป็นรุ่น G คุณผู้ชม 1.5 รุ่น G ฮะปี 17 ครับอุ้ยราคาถูกเลยคุณผู้ชมได้เหมือนเอาพูดง่ายๆคือได้ตัวรองท็อปไปใช้ในราคา 339,000 บาทคุณผู้ชมไมล์อยู่ที่ 244,000 โลนะครับฟรีดาวก็ผ่อนอยู่ประมาณโอ้โหถูกนะ 339,000 ฟรีดาวผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 5,700 5,800นะครับได้รุ่นรองท็อปไปขับผ่อนอยู่ 5,700 5,800มีจอ touch screen ให้นะครับมีกล้องหลังให้เนี่ยพาวนไปดูนี่จอ touch screen มีด้านในรถมันเปิดไม่ได้เนาะนี่มีจอ touch screen ด้านในมีแอร์ออโต้ให้นะครับพวงมาลัยเป็น multifunction ได้รุ่นรองท็อปไปขับด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้เรียบร้อยล้อแม็กนะครับนี่เซ็นเซอร์กล้องหลัง ผ่อนอยู่ประมาณ 5,700 5,800 ประมาณนี้นะครับเป็นปี 17 รุ่น G นะครับแต่เบาะยังเป็นเบาะผ้าอยู่เพราะมันเป็นรุ่น G ข้อแตกต่างระหว่างรุ่น G กับรุ่น Mid นะคุณผู้ชมผมแจ้งให้ฟังทุกคลิปเลยนะครับ รุ่น G เนี่ยมันคือโฉมที่เป็นปี 17-18 นะครับเบาะเขายังเป็นเบาะผ้าอยู่นะสำหรับรุ่น Mid เนี่ยมันเป็นโฉมปี 19 แล้วเขาเปลี่ยนเนี่ยมันเขาเรียกว่ามันคือรุ่น G นี่แหละแต่เปลี่ยนชื่อเรียกนะครับแต่ก็อัปเกรดในเรื่องของเบาะนะฮะเบาะก็เป็นเบาะหนังมาให้นี่ด้านหลัง โอ้โหซิตี้พันเทอร์โบเดี๋ยวพาไปดูคันแรกนี่ก่อน เอาติดข้ามก่อนแล้วกันนะครับแจ๊สนะครับเผื่อใครสนใจ Honda Jazz มีให้เหมือนกันคันนี้สีฟ้าเดิมโรงงานนะครับดูราคากันนิดนึงไม่ค่อยได้รีวิวรถHonda เท่าไหร่ 220,000 299,000นะครับ 1.5V ไมล์ 180,000ก็ไมล์ใช้ได้เลยรถปี 12 นะครับใครกำลังหาอยู่ก็ไม่ติดขัดนะครับแต่ผมขอข้ามแล้วกันนะฮะเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ขายด้วย Honda นะครับไปดู Vios ต่อทะเบียน 4620 ฮะ Vios ไฟหน้าเป็นฮาโลเจนมีไฟตัดหมอกคันนี้เป็นรุ่น E ครับคุณผู้ชมนะครับแม็กเดิมโรงงานฮะราคาอยู่ที่เท่าไหร่ 329,000 นี่ลดราคาจาก 369,000 นะเหลือที่ 329,000 เป็นปี 17 นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 140,000 นะครับฟรีดาวก็ผ่อนอยู่ประมาณสัก 5,800 ประมาณนี้นะฮะสำหรับตัวรุ่น E แล้วก็ราคาอยู่ในกลุ่มนี้นะครับเป็นปี 17 ไมล์ 140,000 ก็ถือว่าไม่เยอะนะก็ถือว่าได้รถถูกๆไปใช้ 329,000 ก็ฝากพิจารณาด้วยนะครับด้านหลัง Vios เหมือนกันนะฮะก็เป็นโฉมเก่านะครับโฉม Gen 3 ก่อน Minor Change นะครับทะเบียนตามนี้เลย44 4778 นะครับก็สวยนะคันนี้มีล้อแม็กมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับนี่ลายแบบนี้ล้อแม็กนะดูราคากันนิดนึง ลดราคามาแล้วนะครับจาก 305,000 เหลือ 289,000 คุณผู้ชมนะครับได้รถสีขาว 1.5 รุ่น J ปี 13 ไมล์ 116,000 โลนะครับไมล์ไม่เยอะด้วย ราคา 289,000 นะครับรถปี 13 คันนี้รู้สึกจะจด 14 จด 15 ด้วยซ้ำนะครับข้ามจดมานะครับแต่ก็ซื้อได้นะครับจัดไฟแนนซ์ได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ289,000 เอาไมล์แสนต้นๆไปขับคุ้มเลยคันนี้จัดว่าไมล์น้อยนะแต่แค่ว่าโฉมหน้ามันเก่าแล้วนะครับคันหลังนะเป็นสีแดงนะครับเผื่อใครชอบสีแดงก็มาได้แต่คันนี้ติดแก๊สมาผมขอข้ามแล้วกันไม่พูดถึงพาไปดูราคานิดนึงพอนะครับ289,000 ครับไมล์ 160,000นะฮะเคยติดแก๊สแล้วถอดมานะครับผมขอข้ามไปนะก็ผ่านมาก็ให้ดูเฉยนะครับมีตรงไหน มีอะไรบอกมีนะครับตรงนี้สบายใจได้ไม่ต้องห่วงนะฮะ อ่ะด้านหลังต่อไปนะครับ Vios ไม้เพียบเลยรันมานะครับทะเบียน 5645 นะครับคันนี้เป็นรุ่น E เหมือนกันเห็นไฟหน้าฮาโลเจนมีไฟตัดหมอกเป็นรุ่น E แน่นอนนะครับ 319,000 รุ่น E ปี 17 ฮะไมล์155,000 โลนะครับก็ผ่อนอยู่ประมาณนั้นนะครับไมล์เยอะผมขอข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าคันไมล์น้อยๆผมมีให้เลือกเยอะเลยเพราะฉะนั้นก็ไปดูคันไมล์น้อยก่อนแล้วกันนะครับไม่ว่ากันเนาะด้านหลังนะฮะเป็นอะไรเอ่ย Vios นะครับ Vios ก่อนไม่ได้เชนเหมือนกันนะครับดูราคา เป็นรุ่น J รุ่น E ฮะ319,000 ปี 14 ไมล์น้อยคันนี้นะฮะ319,000 แต่ผ่อนอยู่ น่าจะประมาณปี 14 ผ่อนอยู่ประมาณสัก 6,000 กว่าๆนะคันนี้แต่ได้ไมล์น้อย แต่ใครสนใจอ่ะพูดตรงๆกระซิบในคลิปแล้วกันเดี๋ยวเจ้านายด่านะครับไปดูโฉม Gen 3เถอะผ่อนไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกเพราะว่าปีลึกๆดอกเบี้ยมันแพงนะครับก็ไปดูคันอื่นก่อนแล้วกันนะขยับมาด้านนี้นี่คันนี้จำได้ทะเบียนนี้ 6651 นะฮะเป็นรุ่นที่ปีใหม่ที่สุดในบริษัทเพชรยนต์นะครับเป็น Vios ปี 20 คุณผู้ชมไม่ค่อยได้เห็นกันใช่ไหมนะครับ Vios ปี 20 มีนะครับมันผลิตถึงปี 20 ปี 21 เลยนะครับ21 ไม่ค่อยเห็นนะไม่แน่ใจว่ามีไหมนะครับอาจจะเป็นจด 21 แต่ที่ผลิต 20เนี่ยมีอยู่นะครับคันนี้หลุดมาปี 20 แท้ๆเลยนะครับ Vios 1.5 รุ่นมิดนะฮะไมล์อยู่ที่ 79,000 โลนะครับทะเบียนตามนี้ 6651 นะฮะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 6,700 นะครับ 389,000 ไมล์ 79,000 โลปี 20 1.5 รุ่นมิดนะฮะเอาแบบว่าใหม่ๆกริบๆไปขับนะครับก็หมดแล้วสำหรับ Vios ขยับมาให้ดูตรงนี้อีกคันหนึ่งเป็นไฮไลท์ นี่นะครับ2295 นะครับทะเบียนตามนี้ไมล์ 37,000 เป็นรถยาริสนะครับแฮชแบ็ก5ประตูนะฮะ 1.2 สปอร์ตเป็นตัวรองท็อปปี 22 จดทะเบียนปี 23 คุณผู้ชมรถ 2 ปีนะฮะไมล์อยู่ประมาณ 37,000 ดูราคากันนิดนึง 439,000 คุณผู้ชมไมล์ 37,000 ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 7,400 7,500 ประมาณนี้นะครับได้ยาริสแฮชแบ็ก5ประตูสีขาวไปใช้น่าสนใจไหมนะฮะก็หมดแล้วตรงนี้เป็นตัวชุดแต่งและอันนี้รถ อันนี้คันหนึ่งแล้วกันถอดล้อถอดแม็กไปขัดนะครับ Vios 1.5 รุ่นมิดคันนี้ผมเคยถ่ายรีวิวลงช่องไปแล้วตอนที่ยังไม่ถอดล้อถอดแม็กไปขัดนะฮะแม็กมันจะมีริ้วรอยเราก็จะถอดแม็กไปขัดนะครับเนี่ยดูโครงสร้างรถได้นะเนี่ยเห็นไหม เบาชงเบาโชว์ไม่มีน้ำยาเยิ้มนะครับแหลกพวงมาลัยนะครับเดิมๆนะมีฝุ่นบ้างตามอายุการใช้งานนะครับเป็นเรื่องปกติขับรถมาเปื้อนฝุ่นนะฮะ 1.5 รุ่นมิดครับไมล์อยู่ 91,000 นะฮะไมล์ 91,000 โลคันนี้ทะเบียน 3280 นะครับราคาอยู่ที่ 369,000 บาทไม่แพงคุณผู้ชม 369,000 ฟรีดาวน์เอาไปผ่อนอยู่ 6,200 ได้สภาพรถเนียนกริบและไมล์ 91,000 ได้รุ่นรองท็อปไปขับโคตรคุ้มนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันยังไม่หมดนะรถเนี่ยผมกล้าบอกได้เลยว่ามีอีกนอกจากโกดัง 3 นะครับคุณผู้ชมอยากดูต่อไหมผมว่าเวลายังเหลือนะ20 นาทีคลิปยังไม่ยาวเอางี้แล้วกันเดี๋ยวทำต่อ EP หน้าให้นะครับใครอยากดู EP ที่ 2 ต่อจากคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมฮะกดติดตามไว้ครับกดติดตามไว้นะครับกดไลค์ด้วยนะฮะฝากด้วยกดติดตามไว้ครับถ้าอยากดูเพิ่มเติมอะไรก็แล้วแต่ทักแชทผมมาด้านหลังได้เลยเบอร์โทรผม 085-536-6287 บิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการนะครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามดูรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์นะครับยินดีให้บริการเลยนะครับคุณผู้ชมรถเพียบนะไม่ได้มีแค่นี้นะครับอันนี้โกดังเก็บรถที่3เฉยๆนะครับสนใจยังไงรีบโทรรีบทักนา Vios Yaris เพียบนะฮะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้คลิปนี้ยังไงผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้านะครับยังมีอีกหลายคันนะคุณผู้ชมแจ้งอีกนิดนึงไงเกือบจะไปอยู่แล้วนะมีอีกหลายคันนะคุณผู้ชมที่เป็นรุ่นท็อปนะไมล์แสนต้นๆนะฮะแสนสี่แสนสองพันเนี่ยสีบรอนซ์เงินเนี่ยที่เป็นรุ่นท็อปเนี่ยมีนะไมล์102,000โลอย่างเงี้ยนะครับมีให้เยอะเลยนะก็ยาริสก็มีเพียบนะครับสนใจยังไงติดต่อไว้นะครับกดติดตามไว้นะครับอย่าให้พลาดเด็ดขาดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ